โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมเอ้ย A สามไปแล้วนะครับ <laughs> วันนี้อยู่กับอาชีพที่เขาเรียกว่า Wizard นะผมหรืออาชีพที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะ นี่ก็คืออาชีพเวทนะครับผมโอเค ทุกคนน่ารู้จักแหละมา เดี๋ยวมาดู skill กันเลยครับผมมา skill ที่ผมจะจับมันนี้คือ แต่ผมบอกก่อนนะว่าไอตัว เวทหรือ Wizard เนี่ยมันรู้อยู่ว่าตัวละครมัน สามารถ ทุก skill อ่ะมันเป็น skill โจมตีหมู่ใช่ไหมล่ะแล้วบาง skill มันถึงแบบเอาไว้แบบ เอาไว้ พี วี พี บ้างแต่เดี๋ยวผมจะมาจัดรวมกันเลยก็ได้มา แล้วก็เดี๋ยวมาให้ทุกคนดูกันเลยผมมา เรามาเลือก skill แรกกันเลยครับผมมา ผมจะเอาเป็น skill นี้นะ นี่ skill ที่หนึ่งครับผม คมหนามน้ำแข็ง อ่า skill นี้ครับผม อ่ามาดู skill ที่สองกันเลยครับผมที่ผมจะจัด skill ที่สองผมให้เป็นวายุเพลิงนะ เป็นแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆ skill buff ครับผม อ่า แล้วไปดู skill ต่อไปครับผม skill ที่สามเพิ่มพูนคาถา <laughs> skill นี้แหละก็เป็น skill buff เหมือนกันอะ เหมือน skill นี้มันจะแบบ buff ตัวเองนะ อ่า โอเค เรามา เสร็จที่สามละเหลือไปดู skill ที่สี่กันแล้วผม skill นี้มีชื่อว่า แส้อัศนี skill นี้น่าจะแบบ อะไรอะ ขึ้นชื่อว่าแส้มันน่าจะฟาดนะ <laughs> มันโจมตีต่อเนื่องสามครั้งด้วย โอเค แล้วมาดู skill ที่ห้ากันเลยครับผม ผมเอาเป็นเอ่อวายุคมดาบ skill นี้ก็จะโจมตีสามสามเนื่องเหมือนกัน โอ้โห คือแบบผมเข้าใจว่าไอตัว Wizard เนี่ยมันจะโจมตีต่อเนื่องกันสามครั้งทุก skill เลยนะผมว่า โอเค มาดู skill ที่หกกันผม ลำแสงทำลายล้างหืมอันนี้ก็โจมตีสามเนื่องเหมือนกันนะผม โอเค อ่ามา มาดู skill ที่เจ็ดกันนะผม skill นี้ไฟฟ้าช็อตสมอง โจมตีสามเนื่องอีกแล้ว <laughs> ผมคิดไว้ว่าแบบไอตัว Wizard เนี่ยอะไรอะ ผมว่ามันโหดมากเลยนะ <laughs> สมมติจะมีโจมตีกับโจมตีต่อเนื่องทั้งนั้นเลยอะแต่ก็ต้องแลกด้วยความเปราะบาง โอเค มาดู skill ที่แปดครับผม skill สุดท้าย ผมเอาเป็น skill buff แล้วกัน ม่านคุ้มครองครับผม อ่า ผมจะทำการใส่เข้าไปเลย โอเค skill นี้ก็ทำการแบบ skill ชาร์จ ชาร์จให้ตัวเองสามครั้งอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มแบบ damage ด้วยซ้ำมามามาครั้งนี้ผมก็จะมา test skill ให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า <laughs> โอเคมาเดี๋ยวมาดู skill แรกกันเลยผม อ่า นี่ครับผม skill หมุนพ่นน้ำแข็งเข้าไปอ่ะ <laughs> โอเค แล้วมาดู skill ที่สองกันนะผม จะเป็นรูปคอร์นาโดนะ พิวโอ้ skill นี้ผมว่าแบบอะไรอะอลังการมาก <laughs> แล้วก็แบบโจมตีเป็นหมู่ด้วย คือแบบทำการเหมาะกับฟาร์มมาก โอเค มาดู skill ที่สามครับผม buff ให้ตัวเอง นี่เหมือนแบบ สร้างโล่เจาะเกราะครับผมแบบเหมือนตี damage สะท้อนอะ เฟี้ยวมากครับผม โอเค อ่ะ แล้วมาดู skill ที่สี่ครับผม แส้อัศนี <laughs> สามที อุ้ยสี่เลยเหรอ <laughs> เหมือนจะสี่ทีนะเมื่อกี้ แล้วมาแล้วมาบอกว่าสามโอเค มา skill ต่อไปเลยผม skill นี้ก็จะทำการ โห ปาใครปาวงจักรอะ <laughs> คิดดูถ้ามีแบบมอนเยอะๆอะ น่าจะโดนหลายตัวอยู่นะ โอเค อุ้ย skill นี้ก็ ฉีดลงแสงเลเซอร์ <laughs> โหดมาก <laughs> โอเค มา skill ต่อต่อไปแล้วผม จะปาคล้ายแบบแสงออร่าคล้ายพลังครับผม ไปตรงหน้า โดนเป็นกลุ่มครับผม และ skill สุดท้ายคือ skill เหมือนคล้าย skill ต้าน buff อะเหมือนแบบเป็น buff ป้องกันมากกว่านะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าอัตโนมัติกันดีกว่า เรียงตามเลยนะ มันจะได้แบบไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากมายอ่ะ ผมว่า ให้มันแบบเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็นว่าถ้าไปแบบฟาร์มมอนจะเป็นยังไง โอเคผม ไปกันเลยไป
Satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
และผมจะฝากบอกไว้ว่าคลิปหน้านี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการจัดทีม Soul Linker แล้วก็บอก บอกว่าอาชีพ ไอ ดี หนึ่งเราอ่ะควรมี Soul Linker ประเภทไหนบ้างควรมีครบสายไหมหรืออะไร และ Soul Linker จะสำคัญต่อเรามากแค่ไหนครับผม โอเค คลิปหน้าเจอกันนะผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ